สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้หมามีจะพาไปเก็บเห็ดใช่ไหมแต่โมโจ้ไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเห็บมันเยอะ เดี๋ยวหมามีพาท่านผู้ชมไปเก็บเห็ดแล้วนะโอเคค่ะ ไปเลยจ้ะ ลูกๆก็อยากจะไปด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะพี่น้องเห็นเห็ดไว้พี่น้องจ๋าอันบัดนี้สิพาไปมันนั่นนะโอ้พี่น้อง เมื่อกี้ไปเห็นเห็ดไว้แม่นบ่ไอเนี่ยมันแล่นตามค่ะบอกบ่าวนี่มันไล่เตะพี่น้องต้องให้แฟนมันไล่มันออกไปก่อนจังซั่นเก็บเห็ดบ่ได้จ้ะสวัสดีเด้อจ้ะเด้อโดนเลยเนาะบ่ได้เก็บเห็ดให้เบิ่งเพราะว่าฝนเพิ่งตกเองจ้ะ Daddy, Brownie here.
Brownie, I'm gonna get you right now.
Take him away.
I'm gonna get you, Brownie.
มันเห็นอุ้ย <laughs> ขนร่วง มันเห็นเขาบ่ได้จ้ะมันจะมาเตะ มันจะมาเล่นด้วยจ้ะ อันนี้เห็ดแม่มดชนิดหัวชมพูจ้ะพี่น้อง อันที่จริงพี่น้อยเพิ่นก็เอาแหละ แต่ว่าเดี๋ยวให้มันใหญ่อีกจักหน้อยเดี๋ยวเรามาเก็บค่ะ ให้แฟนมันไล่บอกบ่าวนี้จ้ะพี่น้องอ่ะมันหมักอุ้ยไต่ตบปวดตั้งโต๊ะปวดเต็ดเป็ดที่นั่นเห็ด ไก่มันเคลียร์ถิ่มจ้ะพี่น้อง เอ๊ะแล้วเดินมาหาฉันทำไมนี่น่ะน่ะน่ะ <laughs> มันพอมันไล่มันก็ยังสิมาเตะเฮา <laughs> อุ้ยเห็ดจะเห็ดตั้งตัวปวดเต็ดเป็ดเลยค่ะ นี่ถามพี่น้อยแล้วพี่น้อยก็เอาจ้ะพี่น้องสำหรับกันเลยมาเก็บ <laughs> ไอ้ปลานี่โดนขังค่ะพี่น้อง โอเค เอา let him out when I'm done <laughs> ขังไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเก็บเห็ดแล้วค่อยไปปล่อยมัน เบิ่งอันนี้ นี่ค่ะ เห็ดโอ้ค่ะ ไก่เคี่ยหมดเลยพี่น้องแถวนี้ไก่เคี่ยค่ะ มันก็เลยอัน โอ้เห็ดกำลังออกเองจ้ะ ปกติตรงนี้ที่เคยเก็บให้เบิ่งแม่นบ่ค่ะ อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยจ้ะตอนนี้กองเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักไก่ก็เคี่ยสะหมดเลยจ้ะพี่น้อง แต่เห็ดทางล่างนั่นบ่รู้คือกันว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนอันนี้เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย อันนี้หัวมันจะออกเขียวๆนะดอกมันก็จะนุ่มๆเองนะ นี่ค่ะ ถามพี่น้อยแล้วพี่น้อยเอา เราก็เก็บจ้ะ <laughs> เราแผนกเก็บจ้ะ เก็บอย่างเดียวน้องอันเก็บเห็ดนะมือบ่เที่ยงเนาะกล้องก็ดิ้นดิ้นเพราะความที่บ่ได้เห็นเห็ดโดนนึงก็ตื่นเต้นนะจ๊ะพอเห็นเห็ดเบิ่งค่ะ ไก่เคี่ยหัวขาดไปเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ตายตายบ่ได้กินเห็ดดีดอกจ้ะไก่มันมาเล่น ทั่วแล้วจ้ะบ่แม่นแค่แถวนี้นะ ในป่ามันก็ไป เนี่ยค่ะ แต่ก่อนโตเนี่ยมันจะออกหลายนี่ แบบเนี้ยทางบ้านเฮาเก็บกันเนาะพี่น้อง เห็ดอันนี้ออกคล้ายๆเห็ดอยู่บ้านเฮาจ้ะอยู่รัฐนี่ อันฝนเพิ่งตกเด้อค่ะ เห็ดก็เลยเพิ่งออกเนาะ ก็เลยเพิ่งมีวิดีโอลงให้เบิ่ง ต้องขออภัยเด้อค่ะ เพราะถ้าวิดีโอใดแบบมันลายๆนะจ๊ะ เพราะว่าบ่ได้เห็นเห็ดโดนแล้วตื่นเต้นพี่น้องเห็นเห็ดนะ เห็ดตัวเนี้ยจะหอมจ้ะพี่น้อง แต่ก่อนก็บ่กล้ากินเด้ มีแต่เก็บให้พี่น้อย ตอนนี้น้องเอามากินเบิ่งพี่น้อง หอมแล้วก็แซ่บ อันนี้ก็ออกดีแล้วค่ะนี่ เห็ดทองค่ะ เห็ดทอง มันต้มน้ำถิ่มก่อนเด้อจ้ะ กินมันค่อยแซ่บ อันนี้เห็ดผึ้งอะไร เนี่ยค่ะ อุ้ย อุ้ย เห็ดผึ้งขมจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้เอาไปอันก้อยใส่กันพี่น้อง แซ่บหลายกับเห็ดผึ้งเขา อันเก็บเมื่อวานนี้ ถ่ายแล้วมันใส่กล้องอีกตัวหนึ่งค่ะ ถ่ายบ่ดี กล้องเอามาจากเมืองไทย แบบเห็นเห็ดใหม่ๆ พร้อมคลิปแรกเลย ตื่นเต้นพี่น้อง ก็เลยอันว่าจะบ่ลงก็เสียดาย อันเบิ่งได้ก็เบิ่ง เบิ่งบ่ได้ก็บ่ต้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่ต้อง อันบ่แม่นว่าบ่ได้ บ่ง้อเด้ คือแบบ อัน <laughs> อย่าจำใจเบิ่งหั้นนะ เพราะว่ามันบ่ได้ตั้งใจถ่ายพี่น้อง เห็นเห็ดพอตื่นเต้นแฮง เห็ดวิดีโอมันก็เลยออกบ่ดีจ้ะ เห็ดหลายแต่ว่าไก่เพิ่นเขี่ยถิ่มหมด เนี่ย ฮอยไก่เตะเมื่อวานนี้จ้ะ ไหนขาเมื่อกี้ โอ้ นี่ไง ขามัน อันนี้เห็ดผึ้งเด้อค่ะ เห็ดผึ้งขมเด้อจ้ะ อันนี้ เอาไปก้อยเด้อค่ะพี่น้อง ต้มน้ำถิ่ม แล้วก็เอามาก้อย ใส่น้อยๆ กับเห็ดผึ้งหวานจั่งซี้ จะแซ่บ เบิ่งพี่น้อง ฮอยไก่เขี่ยถิ่มจ้ะ นี่เด้ อันนี้เห็ดอันนี้ ที่จริงมันแซ่บนะ แซ่บมาก แต่ว่ามีเทื่อหนึ่งสาวลำไปเก็บเห็ดอันคล้ายๆ กันนะ มันส้มแฮง แล้วท้องเสีย แล้วก็แบบคันไม้คันมือจ้ะ คันมือแล้วก็คันเท้านะ ก็เลย แต่มันบ่แม่นตัวนี้อะจ้ะ มันเป็นดอกใหญ่กว่านั้นนะ ที่มันแพ้นะ นี่ค่ะ เห็ดขมกับเห็ดแก่หนึ่ง อันนี้เห็ดขม เห็ดแดงกำลังออก เห็ดสองสีค่ะ ออกหลาย มันออกหลายแล้ว เก็บบ่ทันพี่น้อง บ่รู้ว่ามันออก เห็ดมันเน่าไป แก่ไปถิ่มไปหลายอัน เนี่ยค่ะ งามเด้อเห็ดนี่ หอมคัก อุ๊ย แต่มันจะบ่มีอันหนอนกินเลยเด้พี่น้อง เบิ่ง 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 ใบไม้เปื่อยเบิดพี่น้อง ไก่เขี่ย แต่สิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก มันมีอันนอนกินด้วยค่ะ มันหอมหอมเนี่ย เคยกินแล้วแซ่บขนาดเลย แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆเลยค่ะ แต่ว่าหมู่เพิ่นเพิ่นก็กินอยู่ แต่เจ้าของจะกินน้อยๆก่อนจ้ะ แต่กินแล้วบ่เป็นหยังว่าซั่นเด้อ <laughs> เมื่อวานก็กินจ้ะ เมื่อคืนนี่ แฟนใจดี เอาเบาๆไปขังไว้ก่อน <laughs> บ่ซั่นเก็บเห็ดบ่ได้จ้ะ นี่ค่ะ อุ้ยดอกเล็กๆน้อยๆ เพิ่นกำลังขึ้นกำลัง โอ้ อันนี้ นี่ค่ะ เห็ดแม่มด เก็บไปให้พี่น้อยก่อนจ้ะ พี่น้อง อันเห็ดอันนี้ต้องศึกษาดีๆเด้อค่ะ คนกล้ากินเด้ คนเคยกินเด้ ค่อยเก็บให้เพิ่นน่ะ บ่ให้เด้ผู้ใดบ่เคยกินเนี่ยแบบนี้ แต่ว่าแซ่บเด้ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บ มันกรุบๆ แต่ว่าต้องศึกษาดี อุ้ย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ต้องศึกษาดีๆเด้อค่ะ อุ้ย สองดอกแล้วจ้ะ วาย วาย สามดอกแล้วค่ะ นี่ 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 อันนี้เห็ดที่เฮากินเองจ้า ที่กล้ากินนะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ เมื่อวานเก็บหลายดอกเลยพี่น้อง วิดีโอถ่ายบ่ดีจ้อย แต่ว่าถ้าผู้ใดเบิ่งก็ขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ วิดีโอก็จะหลายวิดีโออยู่ เสียดายเนาะ โอ้ คุณอีกดอกนึง นี่ค่ะ อุ้ย นี่ เอ้า เพิ่นออกอยู่แถวนี้พี่น้อง เอ้ย หันขึ้นมาพี่น้อง ว่าหันเก็บอยู่นี่เนาะ นี่ บ่แน่เด้อค่ะ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้จั่งซี้ค่ะ นี่ เห็นบ่ ว้าย อุ้ย ดอกเล็กก็มีจ้ะ นี่ แต่จะโตบ่รู้ โตหรือเปล่าไม่รู้ โดนไปละ เก็บเหมือนเหยียบ เก็บเหมือนเหยียบพี่น้องนี่ค่ะ ตรงนี้เห็นอยู่ แต่บ่เห็นอันนี้ นี่ค่ะ กำลังออก โอ้ย ดีนะที่เขาป่าเนี่ยพี่น้อง เขามาเก็บ อุ้ย นี่อีกดอกนึงค่ะ อ้าว โอ้ย เหยียบแล้วยัง นี่น่าจะไม่โตแล้วจ้ะ โอ้ย เปื่อยแล้วจ้ะ เน่า โอ้ย พี่น้อง นี่ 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 โอ้ย กำลังออก เดี๋ยวเราต้องขยันมาส่องด้วยค่ะ ขยันส่อง ขยันมองเนาะจ้ะพี่น้อง ขยันมายามมัน พูนตั้งตัวปูอยู่มึง อีกชนิดหนึ่ง แม่นดีใจแฮงพี่น้อง มาออกข้างบ้านเลยจ้ะ เห็ดอันเนี้ย อันนี้เห็ดตัวนี้เห็ดตระกูลพวกเห็ดนกยูงนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ มันจะมีแบบสีเหลืองกับสีแดง เนี่ยค่ะ แล้วนี่เห็ดอะไรจ๊ะ โอ้ อันนี้อะไร แม่มดดิ โอ้ย หนอนจิ้นนะ ที่จริงก็จะว่าจะมาเก็บนะ เดี๋ยวต้องถามพี่น้อยชัดเจนอีกทีนึงจ้ะ นี่ อันนี้บ่ทันจ้ะ เน่าถิ่ม เดี๋ยวตัดขาก่อน นี่จ้ะ อันนี้มันจะมีสีแดงกับสีเหลือง เมื่อวานนี่เก็บสีเหลืองบักหลายเลยจ้ะ ที่แนมมา โอ้ อยู่นี่จ้ะ เห็นแล้ว นี่จ้ะ อุ้ย อยู่นี่อีกดอกสีชมพู เดินมาเจอ นี่ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นก็ถามเนาะจ้ะเนาะ FC เพิ่นเคย FC ที่ติดตามสาวบุรีรัมย์ตลอด เพิ่นก็ถามว่าเห็ดละโงกออกยังว่าติ เห็ดละโงกยังบ่ออกจ้ะ อาจจะเร็วๆ นี้ก็ได้ เพราะว่าฝนบ่ตกค่ะ ฝนบ่ค่อยตกเนี่ย เพิ่งมาตกนี่แหละจ้ะ เห็ดทุกชนิดก็เพิ่งจะเริ่มออกจ้ะ เห็ดที่ออกเร็วที่สุดก็คือเห็ดผึ้งนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็กำลังจะออกพี่น้อง เอ๊ะ <laughs> นี่ค่ะ อุ้ย งามขนาดเลยจ้ะนี่ เห็ดผึ้งทองนะ ในหนังสือบอกกินได้เด้อนี่ สาวบุรีรัมย์ก็เลยกล้ากินจ้ะ กล้ากินแต่ว่าก็ยัง แต่มันตัวเนี้ยต้องต้มน้ำถิ่มค่ะ เห็ดซุมนี่ เห็ดเก็บในป่า เฮาจะต้มน้ำถิ่มทุกชนิดเลยจ้ะ แม้แต่กระทั่งเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เพื่อกันว่าเฮาจะแพ้ เมื่อวานถิ่มไว้พี่น้อง มื้อนี้กลับมาเบิ่งว่าหั่นนี่ มาพร้อมบ่าวแล่นตามพี่น้องเอ้ย เต็มเลยค่ะ นี่ ดอกแดงๆ นี่แซ่บแล้วพี่น้อง นี่ ดึงจะเอาดอกอ่อนๆ จังซี่ไปกิน อุ้ย แซ่บหลายกรุบๆ แล้วจ้ะ ถ้ามันใหญ่ปานใด เปิดไว้เมื่อวานนี่ มันอยู่ใต้ใบไม้เด้พี่น้อง บ่ได้ใส่ถุงมือแล้วปะเนี่ย ลืม วาย เป็นหยังมื้อนี้เก็บแถวบ้านก่อน แถวนี้แหละจ้ะ เพราะว่าใกล้ๆ แถวนี้แหละก่อนนะ เพราะว่าเห็นเห็ดอยู่นี่หลายอยู่ โอ้ย แมงมุม นะคะ เมื่อวานบ่เห็น เมื่อวานบ่ได้เบิ่งคัก เพราะว่าบ่าวกวนเนาะ ไอ้บ่าวกวน มื้อวานแต่เอาไปก้อยแซ่บขนาดเลยพี่น้อง ก้อยผสมกับต้มน้ำถิ่ม ต้มน้ำโดนๆ แล้วก็เอามาหั่น แล้วก็หั่นรวมกับเห็ดผึ้งขมนิดหน่อยจ้ะ สองสามดอก แล้วก็เอาไปก้อย ก้อยได้พอกินเวลาหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ก้อยผสมกับเห็ดผึ้งขมนิดๆ ก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี <laughs> เนี่ยพี่น้อง หันมาทางนี้เห็ด อุ้ย โอ้ย โอ้ย หม่องเก่าแล้วค่ะ ที่เก็บหว่างหั้นนี่ ไปอีกทางหนึ่งค่อยแนมเห็น ใต้ใบไม้ พุ้นอีกดอกหนึ่ง เพิ่นแดงแป๊ดดีขนาด ที่นี่ก็มี อ๋อ เฮาก็บ่เคลียร์แล้วจ้ะ ไก่เคลียร์กันหนักหนาแล้ว เราจะเอาที่ดอกที่เฮาเห็นน่ะจ้ะ ดอกบ่ทันได้ใหญ่อยู่ นะคะ เห็ดตัวนี้แซ่บอยู่ ดูอันนี้เห็ดอะไร ดู เห็ดผึ้งอะไรคะ โอ้ เนี่ยจ้ะ เนี่ย อยู่บ้านเฮาก็มีเนาะค่ะ แบบนี้ เห็ดอยู่นี่จะแม่นคือเห็ดบ้านเฮาแฮง มีหลายชนิดที่คือกันจ้ะ แต่ว่าอยู่พี้บางเทื่อเห็ดบางชนิดที่คือเมืองไทย เฮาก็บ่กินเด้พี่น้อง แต่นี่เคยเก็บให้พี่น้อยตั้งแต่แรกๆ โอ้ย เมื่อวานไม่เจอ วันนี้แก่เลย โอ้ พี่น้องจ๋า นี่ดู โหย เมื่อวานนี่ย่างมานี่อยู่ พุ้นนะ โอ้ my god พี่น้อง โต พี่น้องจ๋า เมื่อวานย่างมานี่แหละ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งคัก เห็ดแก่เลยจ้ะ นี่ พุ้นน่ะ เห็ดสีชมพูหอมๆ เนี่ยจ้ะ พุ้นน่ะ น้อง เอา อุ้ย พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องส่องหาดอกเล็กมันนะ เมื่อวานมาเก็บอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ โอ้ บ่ได้แนมเข้ามาในป่า พี่น้อง เห็ดนะ เห็ดลักออก เนี่ยค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย เห็ดอันนี้จะหอมมากเลยพี่น้อง ขาก็แซ่บแซ่บ แต่ว่ามันบ่มีหนอนนี่พี่น้องแต่ว่ามันแซ่บ ตอนแรกจนบ่กล้ากินมันแบบ คือมันงามหลายมันบ่มีหนอนนะ เดี๋ยวเอาขาเนาะค่ะเนาะขาเพิ่นก็ยังแข็งอยู่บ่ บ่ขาตัวนี้ เอาขาดอกใหญ่ นี่ดอกเล็กเพิ่นน้องยังมีอยู่ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ อุ๊ย เอา เบิ่งพี่น้องว่ากระรอกมากขนาดไหนไปเก็บไปเฮ็ด ไปวางไว้กินอยู่พุ่น นี่ มีอีกดอกหนึ่งในป่าอีกแล้ว ท่าทางจะแก่แล้ว อันนั้นเห็ด สีแดงค่ะ ตรงนี้เป็นเคยเป็นเห็ดป่าเห็ดไอ้มันปู ตัดต้นไม้ออกเพิ่นเลยหกเลยจ้ะ มันปูก็เลยบ่ออกจ้อย รู้สึกจะเจอเห็ด มันปูกับ เห็ดผึ้งอะไรไม่ทราบเนี่ยค่ะโอเคอันนี้ที่ นี่ค่ะมันปู อันนี้บ่เอา นี่ค่ะดอกอ่อนเพิ่นเมื่อกี้นี่ ก็ตระกูลเดียวกันก็สีเขียวนั่นแหละจ้ะเห็นบ่ เราจะเก็บไปให้พี่น้อยแต่ว่าเราจะแยกนะคะจะแยกถุง คนไหนบ่เคยกินก็ ศึกษาดีๆก่อนเด้อค่ะอันนี้เห็ดผึ้งขมจ้ะเอาไปก้อยจ้ะ ศึกษาดีๆก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าบางคนก็กินได้บางคนกินบ่ได้แต่พี่น้อยเพิ่นกินเห็ด แม่เพิ่นกินมาโดนแล้วจ้ะเพิ่นกินได้ อุ๊ยนี่ค่ะเห็ด เห็ดแม่มดนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย บางดอกมันก็สวยสวย บางดอกมันก็บ่เป็นตาเก็บนะ แต่ว่าหนอนเพิ่นจะมากินเห็ดอันเนี้ยจ้ะ อยู่นี่อเมริกาบ่แนะนำให้กินแต่ว่า ต้องบอกก่อนเนาะมันขึ้นอยู่กับคนที่เขา เคยกินเด้อค่ะ เขาค่อยกินกัน นี่ค่ะเห็ดแบบนี้ อยู่ใต้ใบไม้เลยค่ะ เขี่ยเอาค่อยเห็นพี่น้องดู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  นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปไปส่งพี่น้อยอีกก่อนแต่ว่ามื้อวานก็ส่งไปแล้วถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็โอเคแล้ว คนเก็บนะย้านแต่คนกินบ่ย้านพี่น้อง <laughs> ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเอาเห็ดแดงก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไป จะพาไป เดี๋ยวถ่าติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ละจ้ะสวัสดีจ้ะ